จุกรูว่าไงเพื่อนรักเสี่ยยะครับผม จัดมาให้อีกแล้วครับผมออนิวสวยๆ เครื่อง2,500ตัวจุดจวด เบิ้ลตัด งวดผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญา ชมรถเลยครับผม สีขาวนวลอองตองกระจังหนาโครเมียมโลโก้แดงครับผม นี่แม็กที่อีลาลายางเทพเทพครับผม สวยๆ ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรใบเดียวออกรถจบ0 บาท กระจกไฟฟ้าไม่แสนสีบอดบูดหนึ่งตัว หัวเกียร์ไทเทเนียม เบาะหนังทั้งคันครับพี่น้องครับผม งามงามงามแห้งครับพี่น้องครับ นี่นี่เตรียมตัวเตรียมตัว ฟังเสียงครับ เตรียมตัวฟังเสียงอ้าวมือกล้อง มือกล้องยัง แม่ แม่งเอ้ยกูก็นึกว่าสิตัด โอ้ย กระจอกแท้เอ้าสีขาวสวยๆครับผม บัตรประชาชนใบเดียว จัดจบได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายรับเหมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพ่อบ้านแม่บ้านรปภขับวินขับแก๊บขับ6ล้อขับ10ล้อชะไอเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขับวินขับแก๊บมาโลด รับจบ0 บาทครับพี่น้องครับผม เบิ้งของเครื่องเนี่ยอ่ะ เดือนครับสเต็ปไรข้าง กองเห็ดกองเปื่อยกองอย่างพวกนี้ หน้าเดิมเทศเดิมครับ สวยๆ ฝากระโปรงสติกเกอร์ยูครบครับผม มาครับออนิว2005 ปี 2013 465,000 บาท พี่น้องเบิงเซียยายูแคปหน้าจอมารอๆนะครับ เอาส่วนลดไป 20,000 บาท เหลือขาย 445,000 บาทครับผม งวดผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญา ออกรถจบ0 บาท ผู้ใดมักพิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วด้านล่าง สนใจ add ไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube ทักเข้ามา เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เด้อครับผม แจ๋ว